มาค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดแน่สำหรับในมื้อวานนี้นะคะถือว่าน่ารักมากๆอีหยังน่ารักว่าติน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินเนาะพี่น้องเนาะที่ที่เอ่อเรียกได้ว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามนะคะก็มีคนมาขอถ่ายรูปก็มีคนรู้จักน้องไปเบิดอโลดค่ะพี่น้องแล้วนี่ล่ะ น่าถือว่าเป็นเกียรติกับอุ๋งอิ๋งมากๆค่ะพี่น้องเป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้น หลังจากที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้มีการไปรับเชิญนะคะใน งานประเพณีบุญสัมหะนะคะทางจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยแหละค่ะพี่น้องก็ได้มีการรับเชิญน้องอุ๋งอิ๋งไปนะคะแล้วปรากฏว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านหลายคนนะคะเพิ่นก็รู้จักอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะนะคะรู้จักอุ๋งอิ๋งบางท่านบางคนก็ถึงกับขนาดที่แบบให้เกียรติมาถ่ายรูปคู่กับน้องแบบมาขอถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งจั่งซี้แหมเนาะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นนายอำเภอนะคะบ่ว่าสิเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องนายคุณนายอำเภอจั่งซี้แหมนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ที่แบบมี เอิ้นว่าจั่งใดล่ะนะคะอ่าเพิ่นเพิ่นก็นี่ล่ะเป็นถึงรองรองผู้ว่าราชการจั่งซี้แหมนะคะแบบนี้ล่ะมาขอถ่ายรูปคู่กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะอ้าวหมู่เจ้าคิดเบิ่งเพิ่นก็คือสิแบบ ภูมิใจเพิ่นก็คือสิแบบปลื้มใจนั่นล่ะนะคะที่มีคนเก่งนะคะอย่างอุ๋งอิ๋งอยู่ในจังหวัดของตัวเองจั่งซี้แหมสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องหลังจากที่น้องแบบมีชื่อเสียงโด่งดังหลังจากที่แบบน้องแบบ สิว่าจั่งใดล่ะเป็นศิลปินที่เอ่อมีคนรู้จักน้องหลายเนาะพี่น้องเนาะนะคะเรียกได้ว่าสำหรับอ่าชาวจังหวัดศรีสะเกษรวมถึงรองผู้ว่าราชการรวมถึงแบบนายอำเภอเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็เอิ้นว่าปลื้มใจและก็ดีใจนั่นล่ะค่ะพี่น้องที่เอิ้นว่าจั่งใดล่ะมีคนเก่งอย่างอุ๋งอิ๋งในอำเภอเราถือว่าเป็นหน้าเป็นตา นะถือว่าเป็นหน้าเป็นตาให้กับชาวจังหวัดศรีสะเกษเลยล่ะ เนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องคันสมมุติว่าเวลา เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนจากจังหวัดอื่นที่ไม่ใช่จังหวัดศรีสะเกษหลายท่านหลายคนแบบนักท่องเที่ยวจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องแบบที่เพิ่นอยากสิมาเที่ยวในจังหวัดศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะนะคะเชื่อว่าขายดิบขายดีอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะขายดิบขายดีอย่างแน่นอนนะคะสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดศรีสะเกษนะคะเพราะว่าอิหยังว่าติเพราะว่าสำหรับนักท่องเที่ยวที่เพิ่นมานี่ก็เพราะหยัง ก็เพราะว่านี่ล่ะรู้ว่าจังหวัดนี้มีคนดังอย่างอุ๋งอิ๋งบ่นะคะแล้วในจังหวัดศรีสะเกษมีอะไรดีล่ะนะคะหลายคนก็อยากแบบมาท่องเที่ยวหลายคนก็อยากมาเบิ่งจั่งซี้แหมนะคะว่าเป็นจั่งใดแหน่สำหรับจังหวัดศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะเอิ้นว่ามี สถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยเนาะพี่น้องเนาะนะคะอ้าวนั่นล่ะค่ะพี่น้องก็อ่าสิว่าจั่งใดล่ะนะคะเชื่อว่าสำหรับทางด้านคุณนายอำเภอนะคะอ่านายอำเภอเองก็ดีรองผู้ว่าราชการเองก็ดีเนาะพี่น้องเนาะนะคะต่างก็ภูมิใจในโตอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะแล้วสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในเรื่องของการวางโตค่ะพี่น้องบ่ต้องพูดถึงเลยนะคะถือว่าเป็นเด็กน้อยที่บ่ต้องแบบคอยให้มีผู้หลักผู้ใหญ่มาคอยบอกค่ะพี่น้องว่าเวลาพ้อผู้ใหญ่นะคะเวลาพ้อแบบเอ่อ ผู้คนอื่นจั่งซี้แหมนะคะให้ยกมือไหว้เด้อไม่ต้องมีคนแบบมาคอยบอกค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งเหมือนน้องจะรู้เองเลยจั่งซี้แหมนะคะน้องก็แบบเฮ็ดมาตลอดนะคะอย่างนี้ล่ะสมมุติว่าสิมีคนมาขอถ่ายรูปกับน้องจั่งซี้น้องก็สิมักแบบพนมอ่าพนมมือไหว้ยกมือไหว้ก่อนตลอดเนาะพี่น้องเนาะถึงถึงแม้ว่าเพิ่นสิแบบมาขอถ่ายรูปกับน้องเองนะคะน้องก็แบบต้องต้องยกมือไหว้เพิ่นแล้วพอถ่ายรูปเสร็จก็ยกมือไหว้เพิ่นอีกทีหนึ่งค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดเอาหมู่เจ้าว่านะคะบ่ว่าสิเป็นใครก็ตามค่ะพี่น้องนะคะบ่ต้องเป็นคนที่แบบมีฐานะสูงนะคะบ่ต้องเป็นคนที่แบบเลิศเลอ perfect อุ๋งอิ๋งน้องก็ยกมือไหว้อย่างพ่อค้าแม่ค้าในในในตลาดนัดอุ๋งอิ๋งน้องก็เฮ็ดจั่งซี้คือเก่าเหมือนเดิมค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่าจะไม่ให้ เอฟ ซี แฟนคลับรักได้อย่างไรเนาะพี่น้องเนาะเอานี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะสำหรับในมื้อวานนี้ในฝั่งของทางด้านพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์ค่ะพี่น้องนะคะโพสต์ว่าจั่งใดล่ะนะคะนี่ค่ะพี่น้องสำหรับพ่อเอกก็โพสต์นะคะว่าถ่ายรูปกับนายอำเภอพันนะพี่น้องเป็นจั่งใดถือได้ว่าสุดยอดมากๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนพอได้เห็นแบบนี้แล้วก็พากันปลื้มใจในตัวลูกสาวคนนี้แรงค่ะพี่น้องนะคะสำหรับงานในมื้อวานนี้ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเป็นงานใหญ่นะคะของจังหวัดศรีสะเกษเลยก็ว่าได้นะคะแล้วนี่ล่ะเอิ้นว่ามีนายอำเภอมีแบบรองผู้ว่ามาอ่าหลายท่านหลายคนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆที่เพิ่นได้รับเชิญน้องอุ๋งอิ๋งไปนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดหมู่เจ้าลองคิดเบิ่งกันนะว่านะคะไม่ว่าจะเป็นงานไหนก็ตามงานใหญ่จั่งซี้แหมนะคะเป็นหยังเพิ่นคือแบบต้องเชิญอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปการที่ได้ขึ้นคำว่าเชิญนี่ค่ะพี่น้องเปรียบเสมือนว่าคนคนนั้นนี่เป็นคนที่แบบสำคัญนะคะพี่น้องเป็นคนที่สำคัญนะคะเพิ่นจั่งได้มีการรับเชิญมาร่วมในงานแม่นบ่ซั้นเอาเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอาก็ถือว่าสุดยอดมากๆสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอานี่ล่ะค่ะพี่น้องหลังจากที่ทางด้านพ่อเอกเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่าถ่ายรูปคู่กับนายอำเภอนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนค่ะพี่น้องก็พากันแห่เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆนะคะมาเบิ่งกันค่ะพี่น้องว่าผู้ใดมีความคิดเห็นว่าจั่งใดแหน่สำหรับผู้นี้บอกว่าสุดยอดเลยลูกสาวนะคะผู้นี้บอกว่าเยี่ยมยอดมากเลยลูกสาวนะคะผู้นี้บอกว่าของแท้ลูกสาวของแท้อีหลีนะคะนี่ผู้นี้บอกว่าสุดยอดมากเลยลูกนะคะนี่หลายคนก็บอกว่าน่ารักน่ารักนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องหลายคนเอิ้นว่าสุดปลื้มมากๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะกะนี่ล่ะผู้นี้บอกว่าสุดยอดเลยจ้าข้อยดีใจที่เข้าไปดูไลฟ์สดทันสามนาทีแรกอีหล่าร้องเพลงใช้เวลาแป๊บเดียวก็จบงานแต่ เอฟ ซี เข้าดูไลฟ์สดมากถึง หนึ่งจุดสอง หมื่นคนชอบเพลงเปิดตัวมากๆพันนะพี่น้อง ผู้นี้บอกว่าเป็นบุญวาสนาของชาวศรีสะเกษมีนักร้องดังอีกคนนะคะนี่หลายคนก็บอกว่าเยี่ยมเยี่ยมเก่งมากนะคะพยายามฝึกการพูดสื่อสารถึงในงานนะคะที่เราจะไปร้องโชว์หรือรับเชิญเด้ออีหลานี่นะคะผู้นี้บอกว่าปลื้มใจจ้านะคะหลาน้อยนะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องนะคะก็ที่หลายๆคนพากันคอมเมนต์นั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็เอ่อสิว่าจั่งใดล่ะนะคะสำหรับชาวจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นก็คือสิพากันดีใจเนาะพี่น้องเนาะที่มีศิลปินชื่อเสียงโด่งดังนะคะอยู่ในจังหวัดของตัวเองเนาะพี่น้องเนาะนะคะและแต่ว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งน้องก็บ่เคยแบบแสดงตัวเด้อค่ะพี่น้องว่าน้องเป็นคนดังน้องเป็นคนมีชื่อเสียงน้องไม่เคยแสดงตัวน้องก็แบบใช้ชีวิตตามปกติของน้องเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนได้เห็นว่าสิเป็นในเรื่องของการวางตัวนะคะแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเนาะพี่น้องเนาะอุ๋งอิ๋งน้องแบบเป็นคนดังเป็นคนดังแบบสิว่าจั่งใดล่ะเป็นคนดังที่น่าติดตามเนาะพี่น้องเนาะนะคะเป็นคนดังที่น่าติดตามไปตลอดวันเถาะบ่ว่าสิเป็นในเรื่องของการวางตัวนะคะแบบความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเราก็ได้เห็นจากตัวน้องแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็ถือว่าสุดยอดกันเลยทีเดียวสำหรับเด็กน้อยคนนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้องไม่เคยลืมลืมตัวไม่เคยลืมถิ่นกำเนิดของตัวเองค่ะพี่น้องนะคะถือว่าน่ารักมากๆเนาะพี่น้องเนาะเอาก็รอติดตามนะคะว่ามื้อนี้ทีมงานรถตู้นะคะสิเดินทางไปไสอีกบ่เนาะพี่น้องเนาะนะคะเอาก็นี่ล่ะนะคะก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าขับขี่โดยเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ